สรุปอัดหรือยังเอาอีกแล้วนะป้ารองชอบดูว่ามันอัดหรือยัง อัดแล้วมั้งเดี๋ยวขอดูใกล้ๆมองไม่เห็นไงอืม อ๋อตัวเลขมันอยู่ข้างล่างแต่ก่อน จะเห็นตัวเลข มาวันนี้ป้ารองจะพากินแกงเลียงนะคะ คือจะบอกอะไรให้รู้ว่า
เอาวันนี้มีสวัสดีจ้า
บางครั้ง <laughs> สวัสดีจ้า <laughs> นะคะบางครั้งต้องกินแกงเลียงนะคะในแกงเลียงมันจะมีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ พริกไทยหอมกระเทียมอะไรที่เราจะตำใส่เข้าไปอะนะคะแม้กระทั่งกระชายนะคะเราก็จะใส่เข้าไปในนี้ในน้ำแกงอะ
แกงเลียงประเทศไหนก็ใส่กระเทียม
ฮะใส่ไหม
ไม่ใส่
นั่นสามีบอกใครที่ไหนเขาใส่กระเทียมเอาเอา <laughs> เอาอย่างนี้ถ้าสูตรมันจริงๆก็คือพริกไทย
หัวหอม
หัวหอม
แล้วก็กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งกระชาย
หรือว่าเนื้อปลาก็ได้ตำป่น
เนื้อปลาก็ได้นะคะแล้วแต่สูตรใครจะทำขึ้นมานะคะแต่ในเนี้ยเพื่อนเขาบอกว่าเขาใส่กระชายให้ด้วยเอ้ยเขาใส่กระชายด้วยร้านสุภวรรณนะคะสุภวรรณ
อ๋อต้องใส่กระชายดิแกงเลียงไม่มีกระชายเป็นแกงเลียงนะ
เออใส่กระชายนะคะ <laughs> มีผู้ช่วยผู้ช่วยนะคะ
เมียง
ใส่กระชายด้วยนะคะแล้วก็
ผู้ช่วยผู้เถียง
อ๋อไม่เป็นไรเขามีส่วนร่วมนะคะสามีน่ารัก ใส่หัวหอมนะคะพวกกระชายพวกหัวหอม <laughs> นะคะจริงๆแล้วหลักสูตรนี้ถ้าเราทำนะก็มีบวบมีอะไรเราก็ใส่เข้าไปมีเอ่อเอ่อเนี่ยเขาใส่ยอดมะพร้าวใส่ ใส่เอ่อเห็ดนะคะใส่บวบนะแม้กระทั่งฟักทองพวกนี้นะคะแล้วก็ใบแมงลัก ของพวกนี้นะคะมันจะทำให้เราเหมือนคล้ายๆว่ามีภูมิคุ้มกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่ชอบเป็นหวัดกินเป็นอะไรก็ลองกินแกงเลียง
แว่นอะไรของมึง
นะคะลองกินแกงเลียงดูแล้วก็
พับสามชุดไง กันแดดได้เฉยหนูก็ไปซื้อมาไว้กันแดดไหนน่ะ
ถ้าไม่อยากทำก็มาที่ร้านสุภวรรณนะ
โอ้ยใช้ได้นะ
สุคนธสวัสดิ์ซอยเก้า
ไว้กันแดดได้
อร่อยมากเลยนะคะเขาใส่กุ้ง
มีเยอะกันแดด
อืม เขาใส่กุ้งด้วยแล้วน้ำแกงก็เลยหอมไงเขาเอาไปปั่นใส่น้ำแกงเนี่ยเห็นไหมคะกุ้งตัวโตๆถ้าไม่อยากทำก็สอบถามที่ร้านสุภวรรณซอยเก้านะคะสุคนธสวัสดิ์ซอยเก้าเขาจะมีแกงเลียงนะคะคุณก็มาซื้อไปทานได้เลย คือมันก็ไม่แพงหรอกนะคะเขาขายแบบราคาไม่แพงนะคะ อ่าถ้าเราไปซื้อมาทำเองมันก็จะแบบ หลายอย่างหลายอย่างเข้ามันจะกลายเป็นเหมือนว่าใช้งบเยอะถูกไหมเออแต่ถ้าเราไปซื้อมาทานเองเงี้ยก็ง่ายดีนะคะ ตัวเขาทำแล้วตัวเขาก็กินเองด้วยเขาก็เลยเหมือนประมาณว่าใส่ใจนิดนึงประมาณนี้นะคะ มาทานดูนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยให้เรา ป้ารองก็อยากจะกินว่ามันมีผักไงเนาะเรากินของพวกอื่นมาเยอะ เราก็กินผักบ้าง แล้วแถมได้ทั้งเห็นไหม อืมใส่ทั้ง อะไรเนี่ยฟักทองอืม มีเห็ด ใส่เห็ดด้วยนะคะนี่เห็ด ใส่ยอดมะพร้าวด้วยนะคะนี่อะไรเนาะเนี่ย อืม อืม ยอดมะพร้าว อร่อยมากเลยนะคะ แล้วรู้ไหมว่าป้ารองกินกับอะไร ป้ารองกินกับขนมจีน นี่ อ่ะ ตักแกงใส่ปาก ตักขนมจีนใส่ปาก แค่นี้เราก็อิ่มแล้วมื้อหนึ่งใช่ไหมคะ อืม ลองดูนะคะ ลองทานแกงเลียงดูนะคะ ช่วงนี้มันเหมือนว่า มีฝน มีอากาศเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นหวัดง่าย อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเรามีอาหารที่แบบ เออ มีสมุนไพร มีอะไรเข้าไปในร่างกายเราก็ มันก็อาจจะช่วยได้บ้างนะคะ ทำให้มีภูมิ ภูมิคุ้มกันบ้าง บ้างอะเนาะ เออ ตามชาวบ้านคนบ้านนอกที่เขาบอกว่า เวลามี อะไรต้นฝนลมหนาวอะไรมาเนี่ย พยายามให้หาอาหารพวกนี้กินนะคะ แกงส้มดอกแคหาแกงเลียงกิน แกงเลียงนี่สมุนไพรเยอะมาก กินไว้นะคะ อาหารของประเทศไทยเนี่ย ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย ขอ ขอกินก่อนนะ <laughs>